ทุกคนที่กำลังฟังอยู่นี่เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมันวงเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆ กลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า ทั้งที่รู้ว่าต้องเปลี่ยนแต่ใจมันติดอยู่กับอดีต ติดอยู่กับความทรงจำเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆเหมือนมันฉุดรั้งเราไว้ ใช่ไหมครับ อาจารย์คาร์ล ยุงจิตแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกท่านค้นพบว่าความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่ติดอยู่กับอดีตเหล่านี้ แท้จริงแล้วมันคือการทำงานของจิตไร้สำนึกของเราเองที่มีเงาบางอย่างฉุดรั้งไว้ และที่น่าทึ่งคือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าของเราสอนมาเป็นพันปีเรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตา โดยเฉพาะ อนิจจัง ที่แปลว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงมันคืออีกกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกเราจากวงจรนี้ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจความจริงอันลึกซึ้งนี้ว่าจิตวิทยาของยุงกับภูมิปัญญาพุทธ จะช่วยคุณก้าวผ่านความกลัวปลดปล่อยตัวเองจากอดีต และเปิดรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เพื่อชีวิตใหม่ที่เบาสบายกว่าเดิมครับ คุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ลองหลับตาลงสักนิดนะครับ หรือถ้ากำลังขับรถก็แค่ลองจินตนาการตาม แล้วลองนึกถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ในชีวิตคุณ คุณอาจจะเคยพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนนิสัย ที่ไม่ดีบางอย่างแต่ก็รู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกติดอยู่ในสถานการณ์เดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความรู้สึกนึกคิดวงเวียนในหัวซ้ำๆ คุณรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการไว้กับบางสิ่งในอดีตใช่ไหมครับ เหมือนมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นมันดึงรั้งคุณไว้ไม่ให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้า หรือบางครั้งแค่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อย ก็รู้สึกกังวลใจไปหมด เหมือนกับว่าเรากลัวสิ่งที่ไม่รู้จักข้างหน้ากลัวว่าถ้าก้าวไปแล้วจะเจออะไรที่ไม่ดี หรือกลัวว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้ว เราจะไม่ใช่คนเดิม อาจารย์คาร์ล ยุงท่านเป็นนักจิตวิทยาที่ลึกซึ้งมากครับ ท่านได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ศึกษาจิตใจมนุษย์แล้ว ท่านก็ค้นพบว่าเบื้องหลังความกลัวการเปลี่ยนแปลงความยึดติดกับอดีตเหล่านี้ มันมักจะมีสิ่งที่ท่านเรียกว่า เงา Shadow เข้ามาเกี่ยวข้องเงาในที่นี้ไม่ใช่เงาที่เราเห็นเวลาโดนแสงนะครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจเราเอง เป็นส่วนที่เราไม่ชอบไม่ยอมรับ หรือพยายามเก็บซ่อนไว้ ไม่ให้ใครเห็นแม้กระทั่งตัวเราเองก็ไม่อยากจะเห็นมันอาจจะเป็นความโกรธความอิจฉาความขี้เกียจความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือแม้กระทั่งความปรารถนาบางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่ดีไม่ควรมีคุณที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ เวลาที่เรารู้สึกโกรธใครสักคนมากๆ ทั้งที่เรื่องมันเล็กน้อย หรือเวลาที่เราเห็นใครบางคนทำเรื่องที่เราไม่ชอบแล้ว เราก็หงุดหงิดเหลือเกิน บางทีนั่นอาจจะเป็นเงาของเราที่กำลังปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของการตัดสินผู้อื่น นั่นเองครับ อาจารย์ยุงเผยว่าจิตใจของคุณทำงานเหมือนภูเขาน้ำแข็งครับ ส่วนที่เราเห็นอยู่เหนือน้ำคือจิตสำนึก conscious mind คือสิ่งที่เราคิดรับรู้และควบคุมได้แต่ใต้ผืนน้ำลงไป vast majority ของจิตใจเราคือ จิตไร้สำนึก unconscious mind ที่เป็นเหมือนคลังเก็บประสบการณ์ความรู้สึกความทรงจำและส่วนต่างๆของบุคลิกภาพที่เราไม่ได้ตระหนักถึง และเงา นี่แหละครับคือส่วนหนึ่งที่สำคัญของจิตไร้สำนึกของเราทุกคน มันคือด้านมืดที่เราซ่อนไว้มันก็เหมือนตู้เสื้อผ้าเก่าๆที่เรายัดของที่ไม่ใช้แล้วเข้าไปแล้ว ก็ปิดตายไว้ไม่กล้าเปิดออกมาดูแต่ของที่อยู่ในตู้นั้นไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันยังคงอยู่ตรงนั้น และอาจจะส่งกลิ่นอับๆออกมาหรือแม้แต่ทำให้ตู้มันหนักจนขยับไม่ได้ สำหรับทุกคนที่ทำผิดซ้ำๆ คุณที่วงเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเลือกคู่รักแบบเดิมๆ ที่ทำให้คุณเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือคุณที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักแต่ก็กินดึกทุกคืน หรือคุณที่ตั้งใจจะเก็บเงินแต่ก็มีเรื่องต้องใช้จ่ายจนหมดตลอด ยุงค้นพบว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดธรรมดาแต่มันคือแพทเทิร์นที่เงาของเราอาจจะกำลังทำงานอยู่ บางทีเงาของเราอาจจะเป็นความรู้สึกไม่คู่ควรกับความสุขความกลัวที่จะประสบความสำเร็จ หรือความเคยชินกับความทุกข์ที่กลายเป็นความสบายใจ โดยไม่รู้ตัวเหมือนที่คนเฒ่าคนแก่บอกว่า ความทุกข์บางทีก็คุ้นเคยจนกลายเป็นเพื่อน นั่นแหละครับ คุณทุกคนสัมผัสความรู้สึกแบบนี้ได้ไหมครับ ความรู้สึกที่เหมือนเราเป็นศัตรูกับตัวเองทำลายตัวเองเมื่อใกล้จะสำเร็จ นี่คือพลังของเงาครับ และนี่แหละครับที่ภูมิปัญญาไทยของเรา โดยเฉพาะหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเข้ามาช่วยได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระพุทธเจ้าสอนว่าคุณทุกคนมีความสามารถในการรู้และเข้าใจความจริงของสิ่งต่างๆ หลัก อนิจจัง อนิจจา เป็นหนึ่งในแก่นสำคัญที่ท่านสอน คือการที่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันไม่เที่ยงไม่คงที่ไม่ยั่งยืน ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่คงอยู่ได้ตลอดไปไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ร่างกายเราความคิดเราผู้คนรอบตัวเรา หรือแม้กระทั่งอดีตที่เรายึดติดมันก็ล้วนแล้ว แต่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับอากาศในกรุงเทพที่เดี๋ยวก็ร้อนอบอ้าวเดี๋ยวก็ฝนตกกระหน่ำมันไม่เคยเหมือนเดิมแป๊ะๆเลยครับ เมื่อเรายึดติดกับอดีต เรากำลังพยายามที่จะหยุดการไหลของกาลเวลา พยายามที่จะทำให้สิ่งที่ไม่เที่ยงมันเที่ยง ซึ่งนั่นเป็นไปไม่ได้และนี่คือที่มาของความทุกข์ครับ เหมือนเรากำลังพยายามจะจับลมไว้ในกำมือมันไม่มีทางทำได้จริง อาจารย์ยุงกับพระพุทธเจ้าต่างมองเห็นถึงความทุกข์ของมนุษย์ในมิติที่ลึกซึ้งคล้ายคลึงกัน ยุงมองว่าความทุกข์เกิดจากการที่เราไม่รู้จักตัวเองไม่ยอมรับส่วนต่างๆของจิตใจเรา โดยเฉพาะเงา ส่วนพระพุทธเจ้าสอนว่าความทุกข์เกิดจากการที่เรายึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงยึดติดในอัตตาหรือตัวตนที่แท้จริงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งมันเชื่อมโยงกันอย่างน่าเหลือเชื่อครับ มาลองดูกันนะครับว่าเงาของเรามันเชื่อมกับกรรมได้อย่างไร ในทางพุทธศาสนากรรมไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องบาปบุญคุณโทษในชาติภพก่อนๆเสมอไปนะครับแต่หมายถึงการกระทำทั้งหมดของเราทั้งความคิดคำพูดและการกระทำทางกาย การกระทำเหล่านี้มีผลต่อจิตใจเราทำให้เกิดนิสัยทำให้เกิดแนวโน้มที่จะคิดพูดทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆคุณที่รู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในวงจรเดิม ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวซ้ำซากหนี้สิน ท่วมหัวที่แก้ไม่ตกหรือแม้แต่ความโกรธที่เกิดขึ้นเองโดยไร้เหตุผล นั่นอาจจะเป็นผลจากกรรม คือการกระทำในอดีตของเราที่สร้าง ร่อง หรือ แพทเทิร์น ให้จิตใจเราเดินไปในทิศทางเดิมๆ และเงา ที่อาจารย์ยุงพูดถึงมันก็คือส่วนหนึ่งของแพทเทิร์นเหล่านี้ มันคือสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ในจิตไร้สำนึกแต่ยังคงส่งอิทธิพลต่อชีวิตเราอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับรากของต้นไม้ที่อยู่ใต้ดิน เรามองไม่เห็นแต่รากนั้น และที่คอยยึดต้นไม้ ให้ยืนหยัด และคอยดูดซาบอาหารหล่อเลี้ยง ให้ต้นไม้เติบโต แพทเทิร์นเหล่านี้คือ กรรม ที่ส่งผลต่อชีวิตเราในปัจจุบันและอนาคตครับ พระพุทธเจ้าสอนว่าคุณทุกคนสามารถหลุดพ้นจากวงจรแห่งกรรมได้ด้วยการรู้เท่าทัน และเข้าใจ มันนี่คือการตื่นรู้ครับ ซึ่งมันคล้ายคลึงกับการเป็นปัจเจก individuation ในแนวคิดของอาจารย์ยุงมากครับ การเป็นปัจเจกคือการที่เราค่อยๆทำความรู้จักกับส่วนต่างๆ ของจิตใจเราทั้งส่วนที่เป็นจิตสำนึก และจิตไร้สำนึกโดยเฉพาะเงา และ archetype archetypes ต่างๆ ที่อยู่ในจิตไร้สำนึกรวม collective unconscious แล้วนำส่วนเหล่านั้นมารวมเป็นหนึ่งเดียวทำให้เราเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราอย่างสมบูรณ์ไม่ใช่แค่บุคลิกภาพหน้า persona หรือหน้ากากที่เราสวมใส่เพื่อใช้ชีวิตในสังคม คุณที่พยายามทำตัวให้ถูกใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คุณที่รู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นไปตามความคาดหวังของพ่อแม่สังคม หรือที่ทำงานนั่นแหละครับคือการใส่หน้ากาก จนบางทีเราก็ลืมไปแล้วว่าตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นเป็นอย่างไร การจะหลุดจากเงาและแพทเทิร์นเก่าๆได้เราต้องเริ่มจากการเห็นมันก่อนครับ ไม่ใช่แค่เห็นด้วยตาแต่เห็นด้วยใจด้วย สติที่พระพุทธเจ้าสอน สติคือการระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันไม่ตัดสิน เหมือนเรานั่งมองแม่น้ำไหล เราแค่เห็นว่ามันไหลไปไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนทิศทางน้ำ ไม่ต้องไปบอกว่าน้ำควรจะไหลเร็วแค่ไหน หรือสีอะไร แค่สังเกตมันการจะเริ่มเห็นเงาของตัวเองได้ ให้คุณลองสังเกตความรู้สึกไม่สบายใจความโกรธความกลัวหรือความอิจฉาที่เกิดขึ้นในใจคุณเอง หรือสังเกตปฏิกิริยาของคุณที่มีต่อผู้อื่น เช่นเวลาคุณรำคาญใครมากๆที่ทำอะไรไม่ถูกใจคุณ ลองถามตัวเองว่าทำไมเราถึงรำคาญขนาดนี้ มันมีอะไรในตัวเราที่เหมือนกับสิ่งที่คนนั้นทำหรือเปล่า หรือเรากลัวว่าเราจะเป็นแบบเขาหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะรู้สึกโกรธไม่มีเหตุผลเวลาที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ หรือสำหรับทุกคนที่มีความกลัวไร้เหตุผล กลัวความมืดกลัวความผิดพลาด กลัวการเริ่มต้นใหม่ นั่นอาจจะเป็นเสียงของเงา ที่พยายามจะฉุดรั้งคุณไว้ใน comfort zone เดิมๆ และพระพุทธเจ้าสอนว่า การมองเห็นความจริงของสิ่งต่างๆโดยไม่ยึดติดคือหนทางสู่การพ้นทุกข์คุณสามารถใช้สติและปัญญาเพื่อส่องเข้าไปในส่วนลึกของจิตใจคุณสังเกตความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่เข้าไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นและตั้งอยู่แล้วมันก็จะดับไป เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยงแม้แต่ความโกรธความกลัวหรือความยึดติดในอดีตที่เราแบกไว้มันก็ไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปได้เช่นกัน แล้วเราจะทำอย่างไรกับเงาของเราล่ะครับอาจารย์ยุงไม่ได้บอกให้เรากำจัดมันทิ้งไปนะครับเพราะท่านบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเราการจะกำจัดมันก็เหมือนการพยายามจะตัดแขนตัดขาตัวเองซึ่งเป็นไปไม่ได้แต่ท่านสอนให้เรายอมรับและรวมเงาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเราการรวมเงาด้วยเมตตาคือหัวใจสำคัญ เหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีเมตตาความปรารถนาดีและกรุณาความสงสารอยากช่วยให้พ้นทุกข์ต่อสรรพสัตว์รวมถึงตัวเราเองด้วยเมื่อคุณเห็นเงาของตัวเองปรากฏแทนที่จะปฏิเสธหรือกดมันไว้ลองหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆแล้วยอมรับว่าอ้อนี่คือความโกรธของเรานะ นี่คือความกลัวของเรานะแล้วก็ลองโอบกอดมันด้วยความเมตตาบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะเราเข้าใจ เธอเป็นส่วนหนึ่งของเรานะ ลองนึกภาพนะครับเหมือนกับว่า เรามีลูกหลานคนหนึ่งที่ทำตัวไม่น่ารักไม่เชื่อฟัง เราจะตีเขาทิ้งไปเลยไหมครับคงไม่ใช่เราก็คงจะพยายามทำความเข้าใจเขาอบรมสั่งสอนเขาด้วยความรักความเมตตาแล้วค่อยๆช่วยให้เขาปรับปรุงตัวเงาของเราก็เหมือนกันครับมันต้องการความเข้าใจและความเมตตาจากเราเพื่อที่จะได้เติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้น นี่คือการบ่มเพาะพุทธาหรือธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะในตัวเราที่อาจารย์ยุงเรียกว่าตัวตนที่แท้จริงเซลล์ของเรานั่นเองครับมันคือศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในการตื่นรู้และเป็นอิสระ การทำงานกับฝันก็เป็นอีกวิธีที่อาจารย์ยุงแนะนำในการทำความเข้าใจจิตไร้สำนึกและอาคิไทป์ ต่างๆอาคิไทป์คือรูปแบบสากลของประสบการณ์และบุคลิกภาพที่มนุษย์ทุกคนมีร่วมกันเช่นอาคิไทป์ของแม่ของวีรบุรุษของผู้รอบรู้ของตัวตลก อาคิไทป์เหล่านี้มันปรากฏออกมาในความฝันของเราในเทพนิยายนิทานหรือแม้กระทั่งในภาพยนตร์ที่เราชอบลองสังเกตความฝันของคุณดูนะครับฝันร้ายบางทีก็คือเงาของเราที่พยายามจะสื่อสารกับเรา หรือตัวละครในฝันที่ดูแปลกๆก็อาจจะเป็นอาคิไทป์บางอย่างที่พยายามจะบอกอะไรเรา ในทางธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ได้เน้นเรื่องความฝันโดยตรงแต่ท่านเน้นให้เรามีสติในทุกขณะไม่ว่าจะเป็นยามตื่นหรือยามหลับ การฝึกสติในแพทย์นาคีไทย คือการที่เราเริ่มสังเกตว่า ในชีวิตประจำวันของเรา เรากำลังสวมบทบาทของอาคิไทใดอยู่ เช่นคุณที่ต้องดูแลครอบครัวต้องทำงานหนักคุณอาจจะกำลังแสดงบทบาทของแม่ผู้เสียสละ หรือวีรบุรุษผู้แบกภาระโดยไม่รู้ตัว การรู้เท่าทันบทบาทเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจแรงขับเคลื่อนเบื้อง หลังพฤติกรรมของเราได้ดีขึ้น บางทีการที่เราแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวจนเหนื่อยล้า มันก็มาจากอาคิไทของผู้พลีชีพที่อยากให้คนอื่นเห็นคุณค่าของเรา การรู้ทันเช่นนี้ทำให้เรามีทางเลือกในการปรับเปลี่ยนบทบาท ให้ไม่แบกภาระจนเกินไปเข้าใจไหมครับว่ามันลึกซึ้งแค่ไหน มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องจิตวิทยาเรื่องธรรมะมันยากจังเลย ไม่ต้องกังวลนะครับ มันไม่ใช่การท่องจำทฤษฎีแต่เป็นการลงมือทำและสัมผัสด้วยตัวเองลองมาทำสมาธิเพื่อสังเกตคอมเพล็กซ์กันดูนะครับ คอมเพล็กซ์ในทางยุงคือกลุ่มของความคิดความรู้สึกความทรงจำที่เกี่ยวพันกันและมีพลังงานทางอารมณ์สูง ซึ่งอาจถูกกดทับไว้ในจิตไร้สำนึก เช่นคอมเพล็กซ์เรื่องปมด้อยคอมเพล็กซ์เรื่องความรัก เวลาที่เราพูดถึงเรื่องบางเรื่องแล้วจู่ๆก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันที นั่นแหละครับคือคอมเพล็กซ์กำลังทำงานอยู่ วิธีปฏิบัติคือให้คุณลองนั่งในท่าสบายๆหายใจเข้าออกช้าๆลึกๆ แล้วลองนึกถึงสถานการณ์ในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจซ้ำๆ อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ติดขัด หรือเรื่องงานที่ไม่เป็นไปตามที่คิด ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ รู้สึกตึงตรงไหน รู้สึกหนักตรงไหน หัวใจเต้นแรงขึ้นไหม แล้วลองสังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัว มีภาพอะไรแวบเข้ามาไหม มีเสียงอะไรดังก้องในหัวไหม ไม่ต้องพยายามจะไปบังคับมันนะครับ แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ แล้วบอกกับตัวเองว่า อ้อ นี่คือความรู้สึกที่เรามีนะ นี่คือความคิดที่เรามีนะ แล้วหายใจเข้าออกด้วยความเมตตา นี่คือการใช้สติที่พระพุทธเจ้าสอนในการสังเกต คอมเพล็กซ์ที่อาจารย์ยุงค้นพบครับ คุณทุกคนสามารถทำได้ครับ มันคือการหันกลับมามองดูจิตใจของเราเองอย่างตั้งใจและอ่อนโยน ความท้าทายของสังคมไทยในยุคปัจจุบัน เราต้องเจอกับแรงกดดันมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพ่อแม่บังคับแต่งงานให้ได้คู่ที่เหมาะสม หรือลูกไม่กลับบ้าน เพราะติดอยู่กับโลกภายนอก เรื่องเศรษฐกิจที่เงินเดือนไม่พอใช้หนี้สินท่วมหัว ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทำให้คนในครอบครัวห่างเหินกันเด็กๆที่ไม่ค่อยไหว้พระ หรือแม้แต่ความเครียดจากสังคมออนไลน์ที่มันดูเหมือนจะหลุดลอยจากความเป็นจริงไปเรื่อยๆ ปัญหาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่าง ตัวตนที่แท้จริงของเรากับบุคลิกภาพหน้าที่สังคมคาดหวังให้เราเป็นและความยึดติดในอัตตาที่เราสร้างขึ้นมา อาจารย์ยุงบอกว่าจิตวิทยาสามารถช่วยให้เราเข้าใจความขัดแย้งภายในเหล่านี้ได้ ส่วนพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะช่วยให้เราวางสิ่งเหล่านี้ลงได้ ยกตัวอย่างนะครับ คุณที่รู้สึกกดดันจากพ่อแม่เรื่องการแต่งงาน คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องเป็นลูกที่ดี นี่คือบุคลิกภาพหน้าที่คุณสร้างขึ้นมาแต่ลึกๆแล้ว ตัวตนที่แท้จริงของคุณอาจจะไม่ได้อยากแต่งงานตอนนี้หรืออยากเลือกคู่ชีวิตเอง ความขัดแย้งนี้สร้าง เงา ของความรู้สึกผิด หรือความกบฏขึ้นมาในใจในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง อนิจจา ให้เราเห็นว่าความคาดหวังของผู้อื่นก็ไม่เที่ยง การยึดติดในความสุขของการมีคู่หรือความทุกข์ของการอยู่คนเดียว ก็ล้วนไม่เที่ยงเมื่อเราเข้าใจ อนิจจา เราจะสามารถวางความคาดหวังลงได้ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังของผู้อื่น หรือความคาดหวังของเราเอง และกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในวันนี้ และยอมรับผลที่จะเกิดขึ้น นี่คือการพิจารณาอนิจจาเพื่อละลายอัตตาของเราให้เบาบางลง สำหรับทุกคนที่รู้สึกว่างเปล่า แม้มีความสำเร็จ คุณที่ทำงานหนักจนได้ทุกอย่างที่ต้องการทั้งเงินทองชื่อเสียง แต่กลับรู้สึกข้างในมันโหวงเหวง รู้สึกไม่มีความสุขเลย ใช่ไหมครับ ยุงค้นพบว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณว่า ตัวตนที่แท้จริง ของคุณกำลังร้องเรียกหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่านี้ คุณอาจจะกำลังใช้ชีวิตอยู่บน บุคลิกภาพหน้าที่สังคมบอกว่าดี แต่ละเลยการเชื่อมโยงกับจิตไร้สำนึกรวม ที่เป็นแหล่งของภูมิปัญญาและคุณค่าที่แท้จริง พระพุทธเจ้าสอนว่าการยึดติดในความสำเร็จทางโลกเป็นเพียงความสุขชั่วคราว เพราะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอนิจจัง การแสวงหาความสงบสุขภายในจิตใจการตื่นรู้ จากกิเลสต่างหากคือความสุขที่ยั่งยืนกว่า คุณสามารถเชื่อมโยงทั้งสองสิ่งนี้ได้ด้วยการมองว่า ความสำเร็จทางโลกก็เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อที่จะได้มีโอกาสในการบ่มเพาะจิตใจให้สงบ และเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เป็นจุดหมายปลายทางในตัวมันเอง การจะก้าวผ่านความกลัวการเปลี่ยนแปลง และการยึดติดกับอดีตได้มันต้องใช้สติและปัญญา ควบคู่กันไปครับ เหมือนที่ย่าเล่าให้ฟังว่าคนโบราณเขาจะปลูกข้าว ต้องรู้จักดินรู้จักน้ำรู้จักฟ้า ไม่ใช่แค่สักแต่ว่าหว่านเมล็ดลงไปการรู้จักตัวเองก็เหมือนกันครับ ต้องรู้จักจิตใจของเราให้ลึกซึ้ง ลองนึกถึงเวลาที่เราไปเดินตลาดในกรุงเทพนะครับ มีผู้คนมากมายหลายรูปแบบ มีเสียง ดังจอแจกลิ่นอาหารปะปนกันไปหมด ถ้าเราเดินไปแบบไม่มีสติ เราก็จะถูกรบกวนได้ง่ายๆ แต่ถ้าเราเดินไปอย่างมีสติ เราจะเห็นความหลากหลาย เราจะรู้ว่าอะไรคืออะไร เราจะไม่ถูกอารมณ์จากสิ่งรอบข้างพัดพาไปง่ายๆ นี่แหละครับคือ สติในการใช้ชีวิต แล้วจะนำเรื่องอนิจจังมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรล่ะครับ สำหรับทุกคนที่กำลังเผชิญกับหนี้สิน ท่วมหัว คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ยึดติดกับความทุกข์ที่เกิดขึ้น ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ หนี้สินก็เป็นอนิจจัง มันไม่ได้อยู่กับคุณไปตลอดกาลถ้าคุณลงมือแก้ไขมันก็จะค่อยๆลดลงและหมดไปได้ความทุกข์ใจเรื่องหนี้สินก็เป็น อนิจจังเช่นกันมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็จะดับไปถ้าคุณยอมรับว่ามันไม่เที่ยงแล้วกลับมาใช้สติในการวางแผนแก้ไขปัญหาคุณจะรู้สึกเบาลงกว่าเดิมมากครับไม่ใช่ความผิดของเราที่เจอวิกฤตเศรษฐกิจแต่เป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องก้าวผ่านมันไป และการเข้าใจอนิจจังจะช่วยให้เรามีกำลังใจที่จะก้าวต่อไปครับ หรือคุณที่รู้สึกไม่มีใครเข้าใจคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่เคียงข้างอาจารย์ยุงบอกว่าทุกคนมีจิตไร้สำนึกรวมที่เชื่อมโยงกันเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองและพระพุทธเจ้าสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาท Interdependent Origination คือการที่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกัน ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมาโดยลำพังคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับเราทุกคนเชื่อมโยงกันในระดับที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดแม้คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวในบางครั้งแต่ในระดับของจิตไร้สำนึกรวมเราไม่เคยแยกจากกันเลยการรู้เช่นนี้ช่วยให้เรามีกำลังใจขึ้นมาได้ครับ การจะรวมเงาของเราได้อย่างแท้จริงมันไม่ใช่แค่การยอมรับว่ามันมีอยู่แต่มันคือการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังงานด้านบวก เหมือนทองคำที่อยู่ในดินถ้าเราไม่ขุดขึ้นมามันก็เป็นแค่ก้อนดิน แต่ถ้าเราขุดขึ้นมาล้างทำความสะอาดแล้วนำไปหลอมมันก็จะกลายเป็นทองคำที่มีค่าเงาของเราก็เหมือนกันครับความโกรธที่ถูกกดไว้ถ้าเราทำความเข้าใจมันดีๆ เราอาจจะพบว่าเบื้องหลังความโกรธนั้นคือความรักในความยุติธรรมความอิจฉาที่ถูกซ่อนไว้ถ้าเราทำความเข้าใจมันดีๆ เราอาจจะพบว่ามันคือความปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น นี่คือการเห็นกิเลส kleshes ในทางพุทธศาสนาแล้วแปรเปลี่ยนมันให้เป็นกุศลธรรม วิธีการฝึกที่สำคัญอีกอย่างคือการพิจารณาอนิจจาเพื่อละลายอัตตา อัตตาคือตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาตัวตนที่บอกว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันดีฉันไม่ดีซึ่งมันยึดติดกับความเที่ยงยึดติดกับความคงอยู่แต่เมื่อเราพิจารณาว่าร่างกายเราก็ไม่เที่ยงความคิดเราก็ไม่เที่ยง อารมณ์เราก็ไม่เที่ยงทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแล้วอะไรเล่าคือตัวเราที่แท้จริง ที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยเมื่อเราเห็นเช่นนี้อัตตาของเราก็จะค่อยๆเบาบางลงคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันเบาสบายขึ้นมากเหมือนแบกของหนักๆมานานแล้ว ก็ได้วางลงเสียที ลองนึกถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็นเทศกาลที่เราสาดน้ำใส่กันปล่อยวางความทุกข์ความร้อนอบอ้าว แล้วเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดชื่น การเข้าใจ อนิจจาก็เหมือนการสาดน้ำใส่ความยึดติดในอดีตของเรา สาดน้ำใส่ความกลัวการเปลี่ยนแปลงและชำระล้างสิ่งเก่าๆออกไปเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ในทุกๆวัน ไม่ใช่แค่ปีละครั้ง การจะบูรณาการแนวคิดของยุงและธรรมะเข้าด้วยกันได้อย่างเป็นธรรมชาติ เราต้องมองว่าจิตใจของเราไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคลคนเดียว แต่มันเชื่อมโยงกับโลกและจักรวาล จิตไร้สำนึกรวมของอาจารย์ยุงก็คล้ายกับแนวคิดเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธเจ้าทุกสิ่งมันสัมพันธ์กันความทุกข์ที่เราเจอไม่ได้เกิดจากตัวเราเพียงคนเดียว แต่มันเกิดจากปัจจัยหลายอย่างที่เชื่อมโยงกัน สังคมการเมืองครอบครัวเพื่อนฝูง คุณที่บ่นว่าการเมืองมันแปลกๆ หรือสังคมออนไลน์มันเครียดเกินไปคุณกำลังเผชิญกับพลังของจิตไร้สำนึกรวมในรูปแบบหนึ่งที่สะท้อนออกมาในสังคมรอบตัวเรานั่นเอง การจะเปลี่ยนสังคมได้เราต้องเริ่มเปลี่ยนจากภายในตัวเองก่อนครับ เหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อเราเข้าใจตัวเองจัดการกับเงาของเราได้เราก็จะสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกได้อย่างเข้าใจมากขึ้น ลดความขัดแย้งและสร้างกรรมที่ดีงามให้กับตัวเองและส่วนรวมการหล่อหลอม ตัวตนที่แท้จริงของเราให้เป็นหนึ่งเดียวกับความจริงของธรรมชาติ คือเส้นทางการเป็นปัจเจกที่อาจารย์ยุงเรียกว่าเป้าหมายสูงสุดของชีวิต และคือการเดินทางสู่การตื่นรู้ ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้มันคือการค้นพบความสงบสุขที่แท้จริงภายในไม่ใช่จากสิ่งภายนอก แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรดีล่ะครับ เราจะเริ่มนำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตได้อย่างไร ผมอยากให้คุณลองเริ่มต้นจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด นั่นคือการสังเกตตัวเองในแต่ละวัน ลองตั้งใจสังเกตความคิดความรู้สึก พฤติกรรมของคุณที่เกิดขึ้นซ้ำๆ โดยเฉพาะเวลาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือเวลาที่อารมณ์ของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว คุณที่มักจะหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือคุณที่มักจะพูดจาแรงๆ โดยไม่ตั้งใจ ลองถามตัวเองว่า อะไรอยู่เบื้องหลังความรู้สึกนี้ มีอะไรในตัวเราที่ทำให้เราตอบสนองแบบนี้ นี่ไม่ใช่การตัดสินตัวเองนะครับ แต่เป็นการรู้เฉยๆ เหมือนเรากำลังดูละครเรื่องหนึ่ง เราเป็นผู้ชมที่อยู่ข้างนอกไม่ได้เข้าไปร่วมแสดง แค่ดูว่าตัวละครของเรากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอะไร นี่คือ สติ ที่พระพุทธเจ้าสอน ใช้สติในการสังเกต เงา ของคุณที่อาจารย์ยุงพูดถึงนี่สังเกตว่ามันปรากฏตัวออกมาในรูปแบบไหนบ้าง บางทีมันอาจจะมาในรูปแบบของความอิจฉาในความสำเร็จของเพื่อน หรือความกลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือความหงุดหงิด เมื่อเจอคนที่ทำอะไรไม่ถูกใจ เมื่อคุณสังเกตเห็นมันแล้ว ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วยอมรับว่า อ้อ นี่คือส่วนหนึ่งของเรานะ ไม่ต้องไปเกลียดมัน ไม่ต้องไปพยายามกำจัดมัน เพราะมันคือส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตที่คุณผ่านมา คุณสามารถโอบกอดมันด้วยความเมตตา